พี่ๆแฟนคลับอวยยศสายฟ้าเป็นพี่ชายที่อบอุ่นมากหลังเห็นภาพนี้ เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของชมพู่อารยาไฮโซน็อตวิสรุต พร้อมทายาททั้ง3คน น้องสายฟ้า น้องพายุและน้องแอบิเกล เราจะเห็นโมเมนต์พี่น้องที่น่ารักอยู่บ่อยครั้ง วันนี้ วันที่ 24 กันยายน 66 แม่ชมก็ได้เผยความน่ารักน้องแอบิเกลเล่นกับพี่สายฟ้า โดยโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว @จอมิดแมททีเรียลเกิล น้องเกลได้นั่งตักพี่ชายอย่างสายฟ้า สำหรับพี่สายาก็คอยกอดน้องเล่นกับน้องโมเมนต์นี้ทำเอาคนบันเทิงและแฟนคลับต่างชมความน่ารัก ความอบอุ่นของพี่สายฟ้าจำนวนมากเลยทีเดียว